สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหวาย LAB 13 ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาแชร์ในหัวข้อการไว้ปีกล้วยและการตัดปีกล้วย จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ และจะแตกต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันมีข้อถกเถียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดปีกล้วยแบบไม่หมดปีนะครับ พอเริ่มออกมาเสร็จปุ๊บยังไม่สุดปีก็เริ่มตัด1 ใน 3 แล้วก็ตัดหมดในหลาย ๆ อย่างนะครับ และการไว้เขาบอกว่าจะทำให้กล้วยลีบ ลีบขนาดไหน ลีบกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้มาทดลองดูนะครับสำหรับเป็นส่วนตัวที่ผมอยากรู้ด้วยนะครับ เลยนำมาแชร์สำหรับเพื่อนๆในวันนี้ กล้วยตรงนี้นะครับ เป็นกล้วยที่ตัดปีออกก่อนต้นนะครับ อยู่ประมาณ 15 วัน แล้วอยู่ในกอเดียวกันนะครับ ต้นแม่ออกขึ้นมา 1 ต้น เสร็จปุ๊บ พอต้นแม่ออกขึ้นมา 1 ต้น แล้วก็มีลูกซ้ายขวานะครับ หน่อนี้ออกก่อนนะครับ อยู่ประมาณ 15 วัน แล้วออกปีก่อน แล้วก็อีกหน่อหนึ่งนะครับ ออกตามหลัง 15 วัน หน่อนี้ที่อยู่ตรงหน้าท่านเพื่อนๆตรงนี้ก็ผมไม่ได้ตัดปีเขาออกเลยครับ ปล่อยให้สุดเลย จะได้มาดูกันว่าจะได้ห่างกันขนาดไหน นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ลมพัดนะครับ ก็เลยทำให้ข้างบนหักนะครับ แต่ก็เริ่มที่จะเอาไปบ่มได้แล้วนะครับ สามารถกินได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่นะครับ ลูกไม่เล็กเลย ถ้าเทียบนะครับ 3 นิ้วเต็มๆนะครับ ลูกเท่าๆกับขวด M100 เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองมาวัดดูให้ดูนะครับ มีไม้บรรทัดอยู่สำหรับต้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับสำหรับเครือนี้นะครับ ที่ปล่อยไว้เลย ห่างจากตัวนู้นประมาณ 15 วัน นี่นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าลีบมากมายนะครับ แต่ถามว่าสมควรตัดไหมสมควรตัดนะครับ ตัดจะดีกว่า แต่ถ้าไม่ตัดจะห่างกันขนาดไหน นี่คือจุดที่ประเด็นของวันนี้นะครับ ก็ลักษณะลูกความยาวความใหญ่ใกล้เคียงกัน ขนาดของลูกผลเฉลี่ยของลูก 16 15 16 ลูก ต่อ 1 หวี ก็อยู่ในขนาดเดียวกันนะครับ ไม่ต่างกัน 1 เครือตัวนี้อยู่ประมาณ 7 นะครับ 7 หวี ส่วนตัวนี้ แล้วส่วนตัวนี้นะครับ ที่จะมาให้ดูอยู่ประมาณ 9 หวีนะครับ สาเหตุที่อยู่ประมาณ 9 หวีนะครับ เพื่อนๆ ก็คือว่า เขาสามารถกินอาหารได้ก่อนนะครับเพราะเขาออกก่อนต้นแม่ตอนนี้เขาสามารถที่จะกินอาหารได้ก่อนสะสมอาหารได้เยอะกว่า ก็สามารถทำให้เขา ผลใหญ่กว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก็ยังบอกขั้นต้นนะครับสมควรตัด แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ตัดนะครับก็ ส่วนตัวผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ ถ้าไม่ตัด ของ ปริมาณความสมบูรณ์ 100% นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ก็ จะวัดให้ดูนะครับ สำหรับลูกเครือนี้ ประมาณ12นะครับ12เซน11ถึง12เซน แล้วก็ความกว้างนะครับ4เซนกว่าๆเกือบ5เซนนะครับ กล้วยนี้นะครับลืมบอกนะครับเป็นกล้วยมะลิอ่อง ที่ได้นำมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ ที่อยู่ในบ้านผมนะครับผมก็เลือกเฉพาะสายพันธุ์ดีๆที่เป็นสายพันธุ์ที่ โตหากินอาหารได้เร็วโตเร็วลูกใหญ่รสชาติดีนะครับเป็นกล้วยมะลิอ่อง บางท่านก็จะบอกว่าเป็นกล้วยน้ำว้าดำเป็นกล้วยขออนุญาตนะครับ เป็นกล้วย น้ำว้ายักษ์นะครับ ไม่ใช่นะครับถ้าระดับสูงต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเป็นมะลิอ่องทั่วไปนะครับ ที่เรามาคัด สำหรับการคัดนะครับผมก็จะไม่เอา ต้นที่เป็นหลานนะครับ จะเอาต้นที่มันเป็นลูกของเขาจริงๆนะครับสองหน่อแรกเอามาเพาะส่วนต้นที่เป็นหลานหรือหน่อที่3ผมยังไม่เอานะครับ เนื่องจากที่จะทำให้กล้วยกลายพันธุ์นะครับถ้ากล้วยกลายพันธุ์ก็ เวลาที่ดูดซึมอาหารดูดซึมอะไรในดินของเรานะครับจะได้ไม่เยอะไม่แข็งแรงเหมือน2หน่อแรกนะครับ2หน่อแรกเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้2หน่อแรก ที่ขึ้นมาจากลำต้น จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน่อที่3นี่ผมเริ่มจะไม่เอาแล้วนะครับ2หน่อแรกเราสามารถที่จะขุดออกหน่อหนึ่งนะครับจะดีแล้วก็เอาไว้ปล่อยไว้กินอีกหน่อหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหน่อที่3หรือเป็นรุ่นหลานนะครับ ความสมบูรณ์จะแตกต่างกันนะครับจะเริ่มเป็นแบบนี้ เป็นเล็กๆรีบๆนะครับ ใบจะกว้างๆแคะแกนนะครับโคนหน่อจะไม่ใหญ่จะเริ่มรีบละ ไม่เหมาะสำหรับการเอาไปปลูกและขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งยีนของเขาจะ drop ลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอายีนที่แข็งแรงไปปลูก โดยกระบวนการที่ถูกต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆ ที่กล้วยต้องการ จะทำให้กล้วยเจริญเติบโตดีในที่ดินของเราเองนะครับ สำหรับ การดูแลกล้วยนะครับ ก็ผมจะเน้นใส่ขี้วัว แล้วก็ขี้ควาย ขี้หมูจะไม่ค่อยเน้นนะครับทุกวันนี้ แล้วก็ขี้ไก่จะไม่ค่อยเน้น หวังว่าจะเป็นความรู้ดีๆนะครับ ให้ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่นิยมการปลูกกล้วยไว้กินในครัวเรือนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวง ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ แล้วก็เอาไป ทำตามได้นะครับ แต่หลักๆ แล้วก็อยากให้ประยุกต์นะครับ ได้เป็นข้อมูลของตัวเองในแบบต่างๆ ของตัวเองนะครับ สำหรับผมไหว LAB 13 หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ